โอเค ก็ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ผม ต้นครับ ผมกลับมาอีกรอบหนึ่ง รอบ สิบเอ็ด เดือน ก็ แบบว่าอาจจะมีหลายเรื่องที่ต้องชี้แจงคือ การเอา What the fuck โอเค งั้น อย่างแรกที่จะชี้แจงคือเอ่อ สาเหตุที่ผม ไม่ได้มาทำคลิปนะครับ ก็หายไปนานมาก ก็คือผมติดเรียนช่วงนี้ก็ใกล้สอบเข้ามหาลัยแล้วด้วยก็ แบบว่าจริงจัง กับเรื่องเรียนนิดหน่อย ไม่ได้กลับมาเล่น พอได้มีโอกาสผมก็ อ่าเริ่มกลับมาทำคลิปละ โอเค นี่ครับ อันนี้ก็เป็น Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเก้าจุดห้าศูนย์ ครับ ผมกลับมาเล่นใน เวอร์ชันเก่า เพราะว่าเวอร์ชันใหม่มัน ค่อนข้างบั๊กครับ ก็เลยต้องอ่าลงเป็นของตัวที่ อ่าเป็นตัวของเวอร์ชันเก่า ก็ถือว่าแบบว่า เล่นได้ดีครับ ผมว่าจะเอามาชีวิตรอดใน เริ่มต้นใหม่อีกแล้ว โอเค โอ โอเค เจอของดีก็ลูทให้หมดเลย ไม่ผมอยากได้เตียงอ่ะ ไม่ได้ไหม ไม่เกิดหรอ โอเค คืออะไร อเมนทิสเหรอ อ๋อ ชิบหายแล้ว อุ้ยมาเมน เขาจะฮิวให้ผมนะ ตัวนี้ ผมจำได้ ผมจำได้ โอเค อ่า อย่างแรกคือเรายังใช้อุปกรณ์ เหล็กไม่ได้ แอดออนตัวนี้ค่อนข้างที่จะมันเหมือนมีการ error นะ ก็อาจจะแบบว่า ไม่ได้เหมือนกับในคอมอย่างสมบูรณ์ แต่ก็ถือว่าดีกว่าในตัวเวอร์ชันที่ผมเล่นใน สองคลิปก่อน โอเค เราก็ มา เอาเอาชีวิตรอด อาร์ แอล อาร์ แอล แบบเช่นเคย อุ้ย ได้ละ ได้ฟินเร็วมาก โอเค เราก็ต้องไป ทำให้ฟินแตก ผมจำได้แต่ละที่มันจะมีของอยู่ โอเค ผมเจอหินละ โอ้ โอเค แล้วก็ผมก็ต้องไปหาสติ๊กเพื่อที่จะมาทำมีด โอ้ แล้วคือแบบ ผม ผมไม่ได้กลับมาเล่นนานนะ ผมก็รู้ผมรู้แล้ว แต่ก็นั่นแหละ <coughs> ก็จะมาทำคลิป RLcaft ไปเรื่อยๆคนดูนะครับในช่วงวันนี้ ว้าว ตั้งแต่ อืม ว้าว สู้นะ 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 นี่มามา เรียบร้อย โอเค ผมได้ มีละ เฮ้ย อะไรเนี่ย ตัวเชี่ยอะไรนะ กิ้งก่าคอมมานโด คอมมานโด โลกที่เป็นมิตรกูข้าม What the fuck เวิร์ด ดอกนี้เลยเหรอ คืออะไรดิตัว ดอกนี้เลยเหรอ โอ้ ว้าว ตกใจนิดหน่อย จะไปถึงไกลๆเลย โอเค เรา เจอแหล่งสมบัติชั้นดี เข้าหาแล้ว เดี๋ยว เอ้ย ไม่รู้จะพูดอะไร แต่คือแบบตกใจนิดหน่อย <laughs> คืออะไรอ่ะ ทำไม ทำไมมัน drop อย่างนั้น อ่า ผม โอเค ผมจะทำขวาน ผมจะทำขวาน ต้องใช้ไม้ stick โอเค ได้ขวานละ เรามาเริ่มตัดไม้กันเถอะ หาอยู่ เออ ว้าว ใช่ไหมเชื่อหมู โอเค ผมไปหาบ้านอยู่ดีกว่า นี่เป็นสวอมหมูทำไมดินมันสีเขียวๆ ผมหาที่อยู่ดีกว่า โอ้ จะเจอ อะไรแปลกๆด้วย คอนโด ว้าว อะไรวะเนี่ย ฮะ เอาข้าวมา คืออะไรกับดักอะไรกูขึ้นก่อน อืม มีอะไรเกิดขึ้นก็ดีแล้ว ผมว่าผมจะวิ่งไปเรื่อยๆก่อนนะเป็นบ่อน้ำ ผมจำได้ผมจำได้ ในเวอร์ชันเก่าก็มี เฮ้ยแต่จำได้ว่ามี What? ถ้าผมร่วงคงไม่ตาย เออ ผมต้องนอนแล้วนะ มันใกล้มืดแล้วจริงด้วยผมต้องรีบนอนแล้ว ผมยังไม่มีที่อยู่เลยอ่ะผมผมผมยังอยู่ไหนเนี่ย น้ำมา โอ้โหกินน้ำทีมึนหัวตึก อยากสร้างบ้านดินอ่ะ แต่ผมว่า ไม่น่ารอด ขุดหลุมอยู่ดีกว่า เฮ้ย ไอ้เหี้ยเล่นกูตั้งแต่คืนแรกเลยเหรอ กูถามจริง <laughs> เล่นกูตั้งแต่คืนแรกเลยเอาจริงดิ <laughs> อ๋อจริงดิ ว้าว ตกใจนิดหน่อย แล้วคือมืดมากทุกคน แล้วเสียงอะไรวะนั่น มันจะขุดรั้วให้เหลือเต็มเลย ผมว่าแปลกๆบัตรมูลมีอะไรเกิดขึ้น ผมไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับแบบว่า อาร์ แอล นะ อาจจะแบบว่าเหมือนกับเวอร์ชันในคอมหรือเปล่าโอ้น้องไม่ละ เออ ไอ้เหี้ย โอเคอยู่อย่างนี้ไปจนเช้าแล้วกัน มองท้องฟ้า เออ เสียงอะไรวะน่ะ โอเคโอเคอย่าเพิ่งใจเสียอย่าเพิ่งใจเสีย ผมมาทำอุปกรณ์เริ่มต้นเลยอ่ะ ผมมีสองเวล ผมจะอัพ เอาป้องกันก่อน ตอนนี้ผม ทำอะไรไม่ได้เลย เพราะว่ามันจำกัดอะ แล้วผมขอ
แปรรูปไม้ โอเคบาง แปรรูปไม้น่ากลัว เร็วจัง เหมือนมีตัวอะไรวิ่งอยู่บนหัวผมอะเร็วๆเลย เสียวนิดหน่อย
วิ่งเร็วมากวิ่งเร็วมากตัวอะไรไม่รู้ผมไม่อยากรู้เลย อืม ผมจะทำอะไรดีอะ ทำของเริ่มต้นนะ เช่นโต๊ะครับวางไว้ไหนดี What the fuck เงาตัวเชี่ยเลยเนี่ย อืม <coughs> เฮ้ยผมทำโล่ได้เหรอ ทำโล่ได้นี่ก็ดีนะนะ มันใช้ได้ยังไง ว้าว building เอ้ย ของอัพมันเยอะ เมจิกด้วย มีพลังเวทด้วยเหรอ โอเค ก็ ผมจะรอจนกว่าจะเช้า
Two thousand years later.
แล้วใช่ไหมใช่ใช่ท้องฟ้าสว่างอ่ะ ก็เราจะออกเดินทางกันต่อ ผมกลัวตัวด้านบนอ่ะ อุ้ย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 เออ โอ้ ว่าแล้ว ว่าแล้ว โอเคเว้ย สู้ต่อแล้วกัน อะไรวะตุย อะไรวะน่ะ โดนกัดหัวขาดเลย ไม่นะเพชรทั้งหมด เสียดายไปว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้ใช้แต่ในอนาคตได้ใช้แน่ๆว้าวดันเจียนเนาะ โอ้อะไรวะน่ะ โอ้ หอคอยเก่าเหรอ อุ้ย สวย อ๋อชอบเนี่ย ถือได้ไหม ถือไม่ได้ ใช้ไม่ได้ ตอนนี้ใช้อะไรไม่ได้แล้ว อืม แต่ของหินขวานหินใช้ได้ อุ้ย เกือบตาย พี่มอสเหรอ แล้วบนสุดมีอะไรเนาะ โอ้ ว้าว โอเค ของก็เยอะ ต้องลงปกติใช่ไหมเนี่ย โอเค ในวันนี้ผมอาจจะตาย แต่ในวันหน้าผมจะลุกขึ้นสู้ กับไอ้พวกเชี่ยนั่น ไม่เอา ไม่อยากยุ่ง ตอนนี้ไม่อยากยุ่งกับตัวเลย ผมไม่สู้ โอ้เชิตข้างหน้า ถ้ามันเป็นมิตรนะ มันเหมือนตัวนั้นนะ เฮ้ยผมเจอแหล่งปั๊มเวล นี่เลย หึ ข้างล่างนั่นบ้านปะ เป็นเดียวเวลห้าแล้ว ข้างล่างนั่นบ้านเหรอ ใช่บ้านนะเฮ้ยผมว่าผมผมเจอที่อยู่แล้วผมเจอที่อยู่แล้ว ผมรอตายแล้ว โอ้โหหลุดคอมา วิเจอขวานหินจำจำจำ โห เริ่มต้นมาก็ค่อนข้างที่จะเป็นใจกับผมมาก โอเค แบบตามน้ำตกเลย ทีนี้รีบพุ่งเลย ข้างหน้านี้แหละบ้าน พื้นที่โล่ง เหมาะมากเหมาะกับการอยู่อาศัยและติดเป็นริมน้ำ เจอที่ดีละ เฮ้ยเอา โอเค ขออนุญาตปั๊มเวล เดี๋ยวปลูกคืนครับ มาเริ่ม ตัดให้หมดเลย ครับ อ๋อ ปลูกไม่ได้นี่หว่า skill ทำฟาร์มไม่มี โอเค เดี๋ยวปลูกคืนให้ รอก่อน ขออัพ ใส่เกราะ ผมต้องการจะใส่เกราะหนาๆ ตอนนี้เวลเก้าแล้ว ค่า defense ผมเวลเก้าแล้ว โอเค อย่างน้อยก็ น่าจะปลอดภัยในระดับหนึ่ง ผมใส่เกราะเหล็กได้ยังไง ผมเวลเก้าแล้วนะ เฮ้ย ใส่เกราะเหล็กแล้วแล้ว โอเค มีอะไรอีกมั่ง ขอเหล็กติดตัวหน่อย ขอสำรวจบ้านนะ โอเค ในเตาไม่มีอะไร ว้าว มีเตียง ว้าว แต่บ้านไม่มีอะไรเลย โอเค ผมจะทำบ้านนี้เป็นบ้านของตัวเอง ผมขอเคลียร์ ขออนุญาตรีโนเวทเลย เริ่มเลย ผมว่าผมจะเอาสัก ตรงไหนดี เป็นที่เก็บของ ตรงนี้แล้วกัน เก็บชั้นล่างเด้อ แล้วชั้นบนก็ว่า มันเป็นแบบ ค่อยคิดละกัน เฮ้ย เดี๋ยว มีของซ่อน เฮ้ย มีของซ่อนนะ ของมันต้องดี ขอเคลียร์ของแบบ พวกอุปกรณ์เหล็กผมยังใช้ไม่ได้นะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่า ชุดเกราะทองผมใส่ได้ไหมเอ้ย เกราะทองใส่ได้แล้ว โอเค เวลเก้านี่แจ๋วจริงๆเลย แต่เกราะเพชรน่าจะยังนะ งั้นผมคราฟหมวกก่อนนะ ก็ แล้วผม เอ้ย ผมไม่มีไม้นี่หว่า ผมไปตัดไม้ ลืมไปว่าแบบว่า ผมทำไม้ตก What the fuck ไดโนเสาร์เหรอ เชี่ย มันยังไม่สูญพันธุ์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ชี้นี่แหละที่มันฆ่ากู เฮ้ย สู้เหรอ สู้เหรอ เออ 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 อย่าตีกูมึนตึกเลย save ก่อน save ก่อน รักษา ตัว โอ้ใช้ทีเดียวหมดเลยเหรอ โอ้ จะเท้าเท้าเหลือหนึ่ง แต่ตัวมันก็จะแตกแล้วเหมือนกัน อร่อย เนื้อเนื้อน่าจะดีแล้วมั้ง เดี๋ยวผมต้องไปหาตัดไม้ก่อน ถ้าบัตรมูลมาอีกนี่ ผมไม่สู้ด้วยนะ <laughs> ถ้าบัตรมูลมาผมไม่สู้แล้วนะ ไม่แถวนี้สิ่งก่อสร้างเยอะมากเลยแต่ไม่มีต้นไม้ให้กูสักต้นเลยอะ Why แป อาร์ ทรี จะมืดแล้วกูยังไม่มีต้นไม้เลย เดี๋ยวหาอะไรปิดตรงนี้สักหน่อย มันเดินออกมาได้เอ้ยอ้าว โอเคปลอดภัยละ ขอขึ้นมานอนแล้วกันนะครับ ตรงนี้คืออะไรอะอยากรู้ว่ากล่องอะไรอะกล่องไอคอน ผมอยากคราฟโล่มากอะ ถ้ามีโล่ชีวิตผมน่าจะปลอดภัยมากขึ้น แต่ว่าตอนนี้ไม่มี แม้แต่ต้นไม้ก็ยังไม่มีเลย เฮ้ยมันมีบัตรหมูไม่มีบัตรหมูนอนดีกว่า โอ้ยเด็กนอนสักที โอเคครับก็สำหรับในคลิปนี้เป็น RLcaft ในอีกเวอร์ชันหนึ่งนะ เป็นเวอร์ชันที่เก่ากว่าแต่ก็ผมขอจบลงเพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมากันจนจบ ในคลิปนี้ก็อาจจะมีต่อในอีก part หน้า ในการเอาชีวิตรอดของ Minecraft อ่ะ Minecraft RLCAFT PE นะครับผมก็ขอบคุณมากครับที่กดติดตาม ขอบคุณจริงๆครับ ไว้เจอกันนะครับ จุ๊บมั่ว